บ่สำบาย เป็นไข้ ไข้หวัด <coughs> นี่ ปาโท้ พันเข่าเลยเนาะ <coughs> สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคน พี่น้องทางฝั่งไทยและก็ทางฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวหยองนาห้วยไร่คือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาได้ซอยจุ๊เนาะ ซอยจุ๊แซ่บๆ มากินเนาะ มากินนำกันเด้อทุกคน นี่ๆ มีตับนำนี่ ตับสดๆ เลย ต้องขออนุญาตนำผู้บ่กินดิบกินแดงเด้อพี่น้อง นี่เป็นวิถีชีวิตของบ่าวหยองเนาะ นี่ หลายๆ คนก็คือสิกินคือกันนั่นแหละ แต่ส่วนหลายก็ขอโทษขออภัยนำผู้บ่ได้กินเนาะ นี่ มา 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 มื้อนี้กินถ่า เปิดคลิปถ่าบ่าวแอเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอมา สิซอยจั่งใดวะ ซอยจั่งใดวะ มีผักมีหยังนำเนาะ แจ่วขมๆ เนาะ นี่ ก็มีผักกะหล่ำเนาะ ผักกะหล่ำ ผักนี่แหละ มีหมากแตง มีหยังนี่แหละ มีหน่อไม้นำเนาะ แล้วก็มีต้มซด ต้มซดน้ำแซ่บๆ มา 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 อันนี้เฮาเปิดคลิปเลยนะ เฮาลงไปลุ่มก็ได้เนาะ นี่ ไว้นี่ก็ได้ นี่ ปาโท้ เบิ่ง ขออนุญาต <laughs> นั่งยองๆ แท้ๆ บาดนี้ โอ้ บ่อยากเห็นปานใด อายุ ซอยจั่งใดวะ ซอยน้ำกินน้ำ เบิ่ง เอาคำตาตี่มาก่อนจักบาดหนึ่ง ปาโท้ สดเลยแหละตัวนี้ คำตัวนี้ คำตาตี่ก่อนพี่น้อง นี่ แซ่บ แซ่บ นี่ ลืม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งเองเนาะ ติ๊บหนึ่งเลยข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียว ขออนุญาตนำผู้บ่กินดิบกินแดงเด้อทุกคน รู้สึกว่า สูงเนาะ เอาอีกแล้วนะ ถ้าแม่มเพิ่นบ่กินน้ำเนาะมื้อนี้ เพิ่นอยู่ข้างๆนี่แหละ ขออนุญาตบ่เข้ากล้องนำเพิ่นว่ามื้อนี้ <laughs> ลอง ไปแม่ลูก อย่ามาดมแถวนี้ แม่ออกไปจากซอนะจักหน่อย มาตัว คักๆแล้วนะ นี่ คักดีเลย ถ้าแม่นั่งเสียอยู่เนาะ ให้กำลังใจข้างๆอยู่ นี่ นี่ มันตีบ่ได้แล้ว <laughs> ขออนุญาตนำไปหลาย นี่ กระเทียม ตอนนี้เนาะ มีตะไคร้นำเนาะ ตะไคร้ก็ว่าพอจะไคร้นี่แหละ เอามาแกะ จวดขนาด ป๊าบ นี่ เดี๋ยว มองแอมากเลย
สำบายดี
มาสวัสดีกองนะ
จวดคือเก่า
สวัสดีครับนะ
โอ้ยสวัสดีครับผม โอ้เหลืองมาหมาบเลย
มาเด้อ พี่น้องวันนี้มากับบ่าวแอวันนี้
บักสวนครับ
มา เขา ยับเขา
กินกับผักกะหล่ำ
อืม
ลูกเขาซื้อไปตัว
กินข้าวแรกเนาะ ครับ ปลาเลยแอบ ฮดเลย <laughs> ครับขนาด เป็นไง ครับขนาด เผ็ดเนาะ
ตุยครับตัวนี้แว่เลยจ้ะ
คำใหญ่ๆแล้ววะ เอาไงแม่ ว้าว
สด
ครับขนาด
ตัวเราจะตับหรือว่าหมา
พี่นาคตัวไปซื้อฮะ จะช่อยทางในและตับบริชนนะ จะช่อยถือเยอะผมถือพอสอเลย คักแต่คักพี่น้องจวดคักขนาด จะโดนกินเถอะนึง มันจะลองไปตามช่องว่า สดก่อนหน่อย น้ำใหม่ก็แซ่บ
เขาเรียกว่าหัวมาจะปิดร้านนาพัฒนาพัฒนา
น้ำยำเลย
สุดยอด
เนื้อแกะ <coughs> บ่ย่องกับบริทายคลิปรายวันนะเนาะบ่สบาย บ่สบายเป็นไข้หวัด
เดี๋ยวครับ
มันสดเนาะ มาต่อ เอาช่วยได้ไหมแม่
ใช่ได้เบิร์ดมันเป็นราคา
เป็นนะครับ
ปลา
ผ่าเครื่องเลยเนาะ ผ่าเลยเนาะ ว่ามันสิถือกันนะเด้ มันมีอัน เอ็นมันเด้ อีกบ่
ซอยซอยบาง
แต่บางๆเนาะ นาลายกันยำแรงๆเนาะ
ๆบ่มา
สวดขนาด
บ่มีผักกะหล่ำ
โอ้
เอ้ยบ่มีผักอันนั้น ผักนางเลิศผักอันนั้น
พักนั่งเลย บ่อยากม่านบ่ได้เลยวะมีพักนั่งเลย ป้าตัวขาขนาด เอ้า
สิงเลย
นี่ ป้าตัวพันเขาเลยเนาะ ส้มก็แซ่บ นัวดิ
ผมบ่
ผมนั่นนึง ใส่อยู่ ป้าตัวแจว่าคมบำลับเลย มา สดดีกว่าจักบาทหนึ่ง ทำไมเว้ยตับ ป้าตัว ปลาตัว กรอบรีผักอะไรกันเลย กรอบผัก วันนี้มาท้องคนกับน้องมาเลย เพราะว่าไล่คลิปและเพิ่นบ่ได้เข้าคลิปนำเนาะ ค่าเวียก บ่ว่าง ติดธุระ
ปะปัง
ธุระหลาย
มันดุ
ปิดละปิดหยังแน่เวียกหลาย
เผ็ดแล้วเนาะ
ฝากไอ้ทุกคนฝาก ช่องบ่าวหยองนาห้วยไร่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนเลยเด้อทุกคนเลย ช่องน้อยๆของเฮาเนาะ ข้าสิพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ
ฝากไปแถวบ้านเฮา
ผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนำพ่อๆแม่ๆเนาะทางไทยและทางลาวเนาะคำเว้าคำจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ <coughs> ข้าวเหนียว ยังเต็มติ๊บ อยู่แหละ
มา โดนแล้วบ่ได้กินเลย
ซื้อมา 150 บาทเอง เฉพาะเนื้อ
ครับหาที่
รวมหมดเลยคือว่าหลายๆเลย ครึ่งโล ครึ่งโล130แล้วก็เพิ่มอีก เอาเป็น150 บาท พี่นางไปว่า ไปตับบักหลายเลย อ่ะ พิเศษตับ จะเอามืดพ่วงกับอะไรเพราะว่าเดี๋ยว เขามาสื่อน้ำลังเดี๋ยวบ่มีตับให้เขาอีกเดี๋ยวคายเหนือบ่ดีนะ คายเหนือบ่ขาด อืม
เราบ่ต้ม
ไม่หรอก นี่นะ อ้าวบอกแอร์อยู่เลย
โอ้
ไปเลย
จะค้ำคนหนึ่งกินบ่เกิน15ครับ
ยังบ่ยองเลยบ่ยองยองแล้วบาดเลย ยองคนเดียว ก็จะอยู่กันเลยแหละน้องเอ้ย อยากอยู่กันเลย ลอยเลย ลงลอยเลย อ๋อ ตับ แจ่วกะทั้งเผ็ดทั้งขม กินคนเดียวนี่บ่อยากปานใด บ่มีคนยาดนำบ่หลาย <laughs> ต้องกินหลายๆคนจั่งแซ่บ กรอบดี แป้งกะกรอบ อยู่แหละ ลุกแต่ไข่เนาะ ลุกแต่ไข่ ฮ้วย ซัดเลย ซัดชอยจุ๊เลย <laughs> บุญหลง <laughs> บุญหลงเกือเรียบร้อยแล้ว ยังมานั่งเฝ้าอยู่ เอาแหละเนาะพี่น้องเนาะ พ่อๆแม่ๆเนาะ ฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะ บ่าวหยองกะสิอำลาพาจากแล้วเด้อบาดนี้เด้อ ถือว่าอิ่มแล้ว นี่แหละเหลืออยู่ บ่เบิดซ้ำ <laughs> เหลือบักหลายเนาะ ป้าแอก็กินหน่อยหนึ่งเนาะ กินนำหน่อยหนึ่ง สำหรับคลิปนี้กะเฮาสิได้จบเพียงเท่านี้แหละเนาะ ฝากพ่อๆแม่ๆทุกคนเนาะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้เฮาแหน่เนาะ เพื่อให้เฮามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวหยองสิได้กล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย